ปฏิบัติการลูกผู้ชายชุดล่าพระกาฬ ในตอนที่ชื่อว่าผลาญพระยม บทที่หกสิบแปด จากบทประพันธ์ของพนมเทียน ก่อนเวลาภาพยนตร์รอบค่ำจะเลิก มนสุริยะก็มาปรากฏตัวเป็นส่วนหนึ่งของฝูงชนที่ยังคลาคล่ำย่านประตูน้ำแอบซุ่มแฝงตัวอยู่ในเงามืดโคนต้นชงโคครู่ใหญ่รอจนกระทั่งแท็กซี่ที่เป็นพาหนะนำมาหักเลี้ยววกกลับไปตามทางเดิมหายลับไปแล้ว และจนกระทั่งแน่ใจว่าปลอดจากสายตาของเหล่าผู้ร้าย เขาก็เร้นกายเข้าไปในซอยเล็กๆผลุบหายเข้าไปในห้องแถวอันเป็นรังลับเดิมจัดการลอกคราบของนักวิทยาศาสตร์หนุ่มออกชั่วครู่ก็โผล่กลับออกมาอีกทางซอยหนึ่งในรูปลักษณะเดิมของตนเอง เหลียวซ้ายแลขวาอยู่อึดใจยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วก้าวเข้าไปในร้านอาหารเล็กๆใกล้ๆเลือกเอามุมด้านข้างตู้เย็นไม่มิดชิดนักสำหรับร้านอาหารขนาดเล็กแต่ก็ไม่ประเจิดประเจ้อจนเกินไป อยู่ตรงในตำแหน่งที่พอจะมองเห็นรอบด้านตลอดทั้งคนเข้าออกทางหน้าร้านได้ถนัดสุดตัวลงนั่งพร้อมกับปากร้องสั่งเครื่องดื่มและอาหาร คว้าหนังสือพิมพ์รายวันยับยุยี่ขึ้นมาพลิกดูคร่าวๆแล้วก็โยนไปข้างตัว เมื่อเครื่องดื่มและอาหารที่สั่งถูกยกมาตั้งแล้วก็จัดการกับมันทำทีเหมือนผู้มาแสวงรสอาหารยามหัวค่ำหรือเหมือนผู้ฆ่าเวลารอภาพยนตร์เลิกแต่สมองแน่นเปรี้ยไปด้วยความคิดนานาประการพันละวันยุ่งเหยิงไปหมด เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อตอนเย็นพิสูจน์ออกไปได้ชัดแล้วว่าด้วยจมูกและสมองอันฉับไวเหมือนหมาจิ้งจอกของเจสเลมอนอินทรีร้ายคนนั้นก็ได้สูดกลิ่นเข้ามาทางกิ่งกนกสุรการอย่างที่คาดไว้ไม่ผิดพลาด เพื่อความมุ่งหมายประการเดียวคือการควานหาตัวของมนสุริยะ ผู้ซึ่งมันรวมทั้งสามเสือร้าย คือนิดแชนและตัวเขาเองต่างก็ได้ร่วมรับนโยบายในการเอาตัวนักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้นั้นมาให้ได้ เจสเลมอนอาจจะต้องสืบรู้อย่างไม่ยากนักว่ามนสุริยะมีความสัมพันธ์กับกิ่งกนกมาก่อนแล้วแต่มันรวดเร็วเหลือเกิน เวลามันเพิ่งจะผ่านมาจากคราวที่มันและเขาได้รับคำสั่งจากวรกิจมาเพียงสองสามวันเท่านั้นเอง ความจริงการเข้าไปช่วยแก้สถานการณ์อันสิ้นท่าของกิ่งกนกคราวนี้เป็นไปในลักษณะบังเอิญแท้ๆเขาสวมคราบของมนสุริยะเพียงเพื่อเป้าหมายในการอำพรางลักษณะของตนเองให้แนบเนียนยิ่งขึ้นในสายตาของทุกฝ่ายเท่านั้น และหากจะมีกองล่าของผู้ร้ายตามมาพบก็จะเป็นโอกาสของเขาที่จะริดรอนบรรดามือตีนมฤตยูของพวกเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปตามที่มุ่งหมายไว้แต่เดิมแต่แล้วด้วยรูปลักษณะของมนนั่นเองเขาได้จังหวะเหมาะในการถลันเข้าไปช่วยหญิงสาวได้ทันท่วงทีจากการผิดสังเกตนับแต่แรกที่หล่อนถูกคนฉกรรจ์สามคนเข้ามารุมล้อมในร้านอาหารแห่งนั้นในท่าทีอันไม่ชอบมาพากลนัก ผลพลอยได้ตามมาก็คือป่านนี้แหล่งซ่องสมอาวุธร้ายแห่งหนึ่งของพระยมก็คงจะถูกตำรวจบุกทะลวงเข้าไปกวาดล้างราบสิ้นซากไปแล้วอันเป็นผลจากการต่อสู้ระหว่างเขาและกิ่งกนกฝ่ายหนึ่งและบรรดาอินทรีร้ายอีกฝ่ายหนึ่งและยิ่งไปกว่านั้นมือพิฆาตอันดับหนึ่งของพระยมเจ้าเจสเลมอนก็คงจะพลอยดับดิ้นลงนรกด้วยน้ำมือเขาหรือกำลังฝ่ายปราบปรามไปแล้ว ผสมเหล้าอีกแก้วหนึ่งต่อบุหรี่ใหม่กดขยี้ก้นเดิมกับที่เขี่ยหัวคิ้วกระตกเข้าหากันอีกเมื่อความคิดพุ่งปราบไปถึงเหตุการณ์อันชวนสงสัยเมื่อคราวที่เขาไปร่วมชุมนุมรับแผนการร้ายในคราวนั้นจากวรกิจพันผลขึ้นมา หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการประชุมแล้ววรกิจได้เรียกเจสเข้าไปพบเป็นการเฉพาะสองต่อสองจะมีเรื่องราวอันใดพิเศษนอกเหนือไปอีกก็ยังเป็นปัญหาที่ขบไม่แตกระหว่างเขาและสองเสือร้ายที่เหลืออยู่นอกวงการแต่สำหรับเขาเอง พอที่จะสันนิษฐานไว้ล่วงหน้าก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ในข้อที่ว่าเจสคงจะต้องรับนโยบายในการควานหาปมลี้ลับในการสูญหายของสุรเจตแต่จะมีเรื่องราวเฉพาะเพียงแค่นี้หรือจะมีสิ่งอันใดนอกเหนือไปอีกก็ยังควานหาไปไม่พบ แต่อย่างไรก็ตามหากเจสจะลงนรกไปในคราวนี้แล้วก็เป็นอันหมดปัญหาโล่งอกไปในข้อนี้ได้เปลาะหนึ่ง นอกจากนี้ปัญหาใหม่ที่ยังสมรัดแน่นอยู่ในสมองอีกอย่างหนึ่งล่ะจะหาทางแก้ไขอย่างไรดีหลังจากที่ได้ทุ่มเททั้งสมองและกำลังกายแทบสายตัวขาดในปัญหาการหายตัวไปของคมสรคุปเป็นเวลาร่วมสัปดาห์แล้วแต่ในที่สุดหัวหน้าจารกรรมก็กลับมาปรากฏตัวเหมือนผีปลอดภัยไม่มีส่วนใดของร่างกายต้องชำรุดบุบสลายไปเพราะทัณฑกรรมของจางซูเหลียงเหมือนอย่างที่เขาได้หวาดระแวงไว้แต่กลับร้ายหนักไปยิ่งกว่านั้น คมออกมาจากกองบัญชาการของพระยมได้โดยสภาพเรียบร้อยก็จริงแต่ก็ไม่ได้ออกมาอย่างตัวเปล่าดันมีกำไลมฤตยูสวมติดข้อเท้าออกมาด้วยซึ่งอิทธิฤทธิ์ของกำไลอุบาทอันนั้นมีอยู่เช่นไรเขาก็ประจักษ์อยู่กับตาแล้วจากกรณีของโปแลตผีเสื้อไฟของเล็บครุฑตัวนั้น ในความรู้สึกของจักรขณะนี้เขาอยากจะพบกับยอดสหายของเขาใจแทบจะขาดเพื่อที่จะเสาะสืบหาข่าวเพิ่มเติมในทุกกรณีแต่ก็ทำไปไม่ได้เพราะจนด้วยเหตุผลของฤทธีนฤบาลแล้วสหายผู้นั้นล่ะทำอะไรไปบ้างแล้วในตอนนี้แม้ฤทธีจะให้ความหวังไว้ในการค้นคิดหาทางแก้ไขสักเท่าไหร่ก็ตามเขาก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นัก จริงอยู่เขายอมรับว่าภูมิปัญญาในด้านวิทยาศาสตร์ของกนกวลีจะเยี่ยมยอดเพียงไรก็ตามแต่กรณีนี้มันคือความเป็นความตายของคมอย่างชัดๆพลาดนิดเดียวคมก็เกม และป่านนี้ฤทธีกับเมียของหมอจะค้นคิดสำเร็จไปแค่ไหนเขาก็ยังไม่รู้และเวลามันก็อยู่ในขีดจำกัดเสียด้วยครั้นเขาจะไปสืบทางด้านยาหยีหรือโจเซฟฟินเล่าหวนคิดกลับมาหลายตลบมันก็จะมาลงเอยงันไปด้วยเหตุผลของฤทธีอีกนั่นแหละ มือที่กำแก้วเหล้าสั่นริกเมื่อความคิดเบนไปถึงกรณีที่รับทราบมาจากอดีตจอมฉลามสดสดร้อนๆจากการสะกดรอยตามของคนของยอดสหายผู้นั้นก็สืบทราบมาได้อีกข้อหนึ่งว่าโจเซฟฟินกับแพรดาวผีเสื้อไฟอีกตัวหนึ่งของเล็บครุฑที่มีความสัมพันธ์กันโดยการร่วมทางไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งแต่จะด้วยความมุ่งหมายประการใดเป็นสิ่งที่เขาจะต้องคลำต่อไปและคงจะต้องรู้ชัดในเร็ววันนี้จากการพบกับโจเซฟฟินหรือแพรดาวคนใดคนหนึ่งแต่การพบแพรดาวนั้นเขาอาจจะพบได้ไม่ยากนักในสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทั้งเขากับหล่อนแต่เมื่อพบแล้วเขาจะมีปัญญาอย่างใดที่จะให้แพรดาวขายสิ่งที่หล่อนอมไว้ให้เห็น มันเป็นการเสี่ยงเหลือเกินสำหรับฐานะมือตีนรอบนอกของชมรมมฤตยูแห่งนั้นที่จะสอดรู้สอดเห็นให้เกินฐานะไปกำลังแพรดาวสงสัยไม่เป็นของยากเขาอาจจะหาทางแก้ปัญหาได้แต่ถ้าหากหูตาของพระยมเกิดสงสัยขึ้นมาบ้างล่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำด้วยความเหนื่อยยากก็จะเกมเพียงเท่านั้นเองส่วนโจเซฟฟินด้วยความผูกพันที่มีต่อกันทั้งหน้าที่การงานและจิตใจเขาอาจจะให้หล่อนชี้แจงถึงเหตุผลกลไกได้อย่างแจ่มชัดก็จริงแต่ก็มาสะดุดกับปัญหาที่ว่าเขาจะพบหล่อนได้อย่างไรที่ไหนและเมื่อใด พฤติการของโจเซฟฟินมองดูเหมือนเขาตกอยู่ในฐานะเป็นรองอยู่ตลอดมาแม้ว่าทั้งหล่อนและเขาจะเหมือนอยู่ฝ่ายเดียวกันก็ตามแต่ด้วยผลประโยชน์ที่ขัดกันอยู่ในที่เช่นนี้เขาจะพึ่งพาอาศัยหล่อนไปได้แค่ไหนและซ้ำร้ายไปกว่านั้นแทนที่เขาจะมีโอกาสพบพาหล่อนบ้างตามแต่โอกาสที่เขาต้องการเหมือนอย่างที่กำลังคิดด้วยความร้อนรุ่มกระวนกระวายอยู่ขณะนี้ หล่อนตาหากกลับเป็นฝ่ายที่ติดต่อมายังเขาก่อนทุกเวลาทุกโอกาสที่หล่อนเห็นว่าเหมาะสม จบแก้วเหล้าสุดท้ายภาพยนตร์รอบค่ำก็เลิกพอดีเสือกรุงดีดนิ้วเรียกคนรับใช้มาชำระค่าอาหารและเครื่องดื่มแล้วออกจากร้านเตรปะปนไปกับกลุ่มชนที่ทะลักออกมาจากโรงภาพยนตร์เป็นสาย เดินเรื่อยเฉอยมาที่ป้ายรถเมล์ทำตัวกลืนไปกับสภาพแวดล้อมเหมือนจะรอรถโดยสารประจำทางกลับที่พักเหมือนคนอื่น จุดบุหรี่สูบอีกมวนหนึ่งแต่ตาคมกริบกวาดอย่างระแวงไปรอบด้าน แท็กซี่คันหนึ่งแล่นชะลอเอื่อยๆเข้ามาอย่างหิวเหยื่อเขาเหลือบมองอย่างไม่สนใจนักแสงไฟในรถสว่างพอที่จะเห็นโชเฟอร์ได้ถนัด โชเฟอร์แท็กซี่คันนั้นไม่ใช่ชัยจันกระโทกหรือธงชัยยุทธการ จักเม้มปากอย่างใช้ความคิดมองดูลู่ทางรอบด้านเหมือนจะตันไปหมดไม่รู้จะไปจับจุดที่ตรงไหนดีแล้วก็ตัดสินใจดีดนิ้วเรียกแท็กซี่คันนั้น พอจอดสนิทก็เปิดประตูก้าวขึ้นไปนั่งในตอนหลังปากร้องสั่งสั้นๆซอยกลาง ขาดคำฮีโน่คันนั้นก็ควบเลี้ยวออกจากที่เสียเวลาติดไฟแดงที่สี่แยกครู่ใหญ่ก็เลี้ยวตรงไปทางเพชรบุรีตัดใหม่ พักใหญ่ก็เลี้ยวขวาข้ามสะพานซอยอโศก ช่วงเวลาสิบนาทีต่อจากนั้นก็มาถึงเป้าหมายที่ต้องการ จักสั่งให้แท็กซี่หยุดส่งที่สี่แยกหน้าโรงเรียนรอจนเลี้ยวลับหายไปทางปากซอยแล้วจึงออกเดินลัดเลาะไปตามทิวต้นมะขามเทศพยายามหลบหลีกแสงไฟจากหน้าประตูบ้านรายทางที่ส่องมาเป็นระยะระยะแล้วมาหยุดยืนนิ่งห่างจากประตูบ้านประมาณเสาไฟฟ้าเพ่งจ้องไปที่ตัวบ้านที่ปิดไฟมืด บ้านหลังนี้คือที่ซึ่งเคยเป็นสถานที่นัดพบระหว่างเขากับโจเซฟฟินมานานแล้วครั้งหนึ่งแม้จะเป็นสถานที่ที่เขาจัดหาไว้เฉพาะก็ตามแต่ความหวาดระแวงในเหตุการณ์รอบด้านขนาดนี้ทำให้เขาเกิดลังเลใจอยู่ชั่วขณะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้หรือไม่ การมายังที่นี่ก็เป็นแบบเดาสุ่มมีความหวังเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นที่จะพบโจเซฟฟินในขณะนี้และถ้าหากหล่อนเกิดมารอพบเขาเข้าจริงก็จะเป็นเรื่องพิสดารขนาดดวงอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกเลยทีเดียว และบัดนี้หนังตาซ้ายมันก็เกิดเขม่นตบๆมองดูพิกลอยู่ครามครัน เสือกรุงตัดสินใจในขณะนั้นก้าวตรงไปยังประตูรั้วเงียบกริบใช้กุญแจสำรองที่มีติดอยู่ไขกุญแจเปิดออกไปอย่างแผ่วเบาแล้วมาหยุดนิ่งที่หน้าประตูตัวบ้าน เงียบกริบแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองไม่มีวี่แววอะไรกระโตกกระตากแต่หนังตาซ้ายก็ยังเขม่นอยู่เช่นนั้นไม่ยอมหยุดย่องกริบขึ้นบันไดไปอย่างระมัดระวังไม่กล้าที่จะเปิดไฟใช้ความเคยชินและประสาทสัมผัสคลำทางขึ้นไป แต่ละย่างก้าวเหมือนแมวขโมยแล้วหยุดสงบสติอารมณ์หน้าประตูหน้าห้องอีกครั้งหนึ่งค่อยๆจับลูกบิดเปิดอย่างแผ่วเบาเพ่งสายตาฝ่าความมืดเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้งมือควานสวิตช์แล้วกดแชะ ไฟในห้องสว่างพรึบขึ้นพอเห็นภายในห้องได้ถนัดก็ต้องยืนตะลึงตัวแข็งทื่อแทบจะไม่หายใจ บนเตียงนอนของเขาเองใครคนหนึ่งถือวิสาสะขึ้นไปนั่งห้อยเท้าอยู่อย่างสบายอารมณ์ส่งยิ้มหวานจ่อยมาให้อย่างยียวนแต่ในมือกุมปืนสั้นส่องร่าตรงมาที่หน้าอกเขาพอดีตาต่อตาสบกันเป่งแล้วมนุษย์ผู้นั้นก็พลิกปืนหมุนควงเป็นจังหวะไอ้แชนเขาครางออกมาด้วยเสียงกระซิบแชนมีเชิงยักคิ้วแผลบแล้วอมยิ้มแก้มตุยไม่ตอบว่ากระไรคงจ้องหน้าเขาอยู่อย่างนั้นพอเขาขยับปากจะถามแชนก็ยิ้มขึ้นมาเสียก่อนเหมือนจะรู้ใจ งงแตกละสิไอ้โง่นึกไม่ถึงว่าจะพบกูใช่ไหม จักกระพริบตาปริบๆจ้องไปที่อาวุธร้ายในมือสมิงกระรองงงไปหมดไม่รู้ว่ามันจะมาไม้ไหนในคราวนี้แล้วมันยังจะไปยังไงมายังไงเขาก็คาดไม่ถึง สองครั้งแล้วที่แชนสร้างปาฏิหาริย์ให้เขาปวดสมองเล่น ทิศทางของไอ้หมอนี่เขาจับไม่ถูกเลยแต่ตรงกันข้ามดูเหมือนว่าเขาจะไปไหนมาไหนตลอดสถานที่พักของเขาแต่ละแห่งเป็นไม่พ้นสายตาสอดรู้สอดเห็นของเจ้ายีเกคนนี้ไปได้เลยออกจะหนักใจอยู่ครามครัน จักสะกดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติปรีเข้าไปหาตีนเขี่ยเก้าอี้กรากเข้ามาแล้วทรุดตัวลงนั่งแรงๆมึงรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ที่นี่ฮะไอ้แชน มันเรื่องของกูก็แล้วกันว่าแต่มึงมาทำไมที่นี่อ้าวก็นี่มันบ้านกูนี่ว่ากูก็กลับมาซุกหัวสิถามบัดซบอะไรแบบนั้นแฮ่แอะจริงเลยแชนเอียงคอยิ้มเหลือบตามองดูเสือกรงแล้วลดลงมามองดูปืนในมือมันทำหน้าเบ้แล้วยัดไว้ในซอกเอวตามเดิม มึงนี่สติดีจริงไอ้จักกูนึกว่ามึงจะโผล่เข้ามาพร้อมกับดุนสแมของมึงอย่างอีคราวก่อนอีกเลยไม่ไว้ใจไอ้คนอย่างมึงมันก็สันดานเสียซะด้วยมือไวอย่างกะลิงอย่าถลายถเลือกไอ้แชนบอกมาตรงๆว่ามึงมาที่เนี่ยทำไมมีธุระอะไรอีกก็มึงกับกูน่ะมันเป็นสัมพันธมิตรกันไม่ใช่เหรอกูคิดถึงมึงก็มาหาจะเป็นอะไรไป มันลอยหน้าลอยตาตอบเสือกรุงจุปากจิกจักขยับตีนแชนยกมือขึ้นปิดป้องอะอะอย่านะเว้ยไอ้นี่สันดานเสียตลอดเวลาบอกมาดีๆไอ้แชนถ้ามึงไม่บอกต่อให้มึงมีปืนอยู่อย่างเงี้ยแหละพอจะเตะให้ม้ามแตกเดี๋ยวนี้เลย อย่าข่มขู่พ่อนักเลยว่าไอ้จากก็กูบอกแล้วไงว่ามาเนี่ยก็ด้วยความคิดถึงแล้วก็มีอะไรจะให้มึงรู้ด้วยหรือว่ามึงไม่สนใจ อะไร เวลานี้สภาอินทรีอันสูงเกียรติได้ต้อนรับน้องใหม่อีกคนแล้วมึงรู้หรือยังอะไรของมึงกูไม่รู้เรื่องใครวะโอ้นี่ก็หมายความว่าเตะของมึงจะจิกกบาลใครมาร่วมด้วยแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นสิ ไอตัวที่มาใหม่เนี่ยก็ด้วยบารมีของกูแล้วต่อให้มึงเดาสิบปีก็เดาไม่ถูกด้วยเอา เสือกรุงซ่อนยิ้มไว้ในหน้าเขาพอจะคาดคะเนได้ถูกจากการบอกเล่าของฤทธีแล้วว่าถึงอย่างไรเสียคนที่เจ้าแฉนเอ่ยเป็นในในก็คงจะไม่พ้นจากเจ้าแม็กตงหูเป็นแน่แท้แต่แซงทำหน้าตายถามย้ำไปอีกครั้งใคร ไอ้แม็กยังไงเล่า แฉนตอบหน้าตาเฉยควักหวีออกมาจากกระเป๋าหลังหวีเสยปราดปราดไปอย่างไม่สนใจเท่าไหร่นัก อ้าวก็ไอ้แม็กกับมึงน่ะเคยกัดกันมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมดันมาเอี่ยวกันได้แล้วไหนมึงบอกว่ามึงไปเอาตัวไอ้แม็กมาอย่างนั้นเหรอเออสิวะ แล้วสมิงเจ้าเล่ห์ก็เล่าให้เขาฟังอย่างละเอียดละออถึงการไปช่วยแม็กให้พ้นจากการตะครุบตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดทั้งนำมาส่งให้แก่เจสเลมอนอืมจากครางแล้วพยักหน้างึกงึก แล้วเวลานี้ไอ้แม็กอยู่ที่ไหนมึงอย่าลืมนะว่ามันก็กูเคยมีเรื่องกัดกันมาก่อนแล้วนี่พระเจ้าเตี่ยของมึงดันไปจิกหัวไอ้แม็กมาร่วมด้วยมึงจะไว้ใจมันได้ยังไง กูก็ไม่รู้เป็นพระบรมราชโองการของเฮกเสียนฮ่องเต้นี่ว่าแต่มึงไม่ต้องหวั่นเกรงอะไรหรอกกูก็บอกไอ้แม็กไว้แล้วว่าลงมาสมหัวอยู่ด้วยกันแบบนี้ขืนกัดกันก็เท่านั้นท่าทางไอ้แม็กมันก็หัวหดเหมือนกันแหละ แล้วนอกจากเรื่องนี้มึงมีอะไรอีกบอกมาให้หมดแล้วเชิญไสหัวพ่อมึงไปให้พ้นกูจะนอนพักผ่อนสักทีตั้งแต่มาร่วมเสวนากับพวกมึงนี่กูไม่เห็นได้ดีอะไรขึ้นมาเลยพับพา มึงอย่าพูดเล่นไปไอ้จากลืมแล้วเหรอว่ามึงกับกูมีงานอะไรรออยู่แล้วกูก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าได้ผลไปแค่ไหน มันเรื่องอะไรของมึงวะพูดให้เข้าใจหน่อยสิก็ไอ้เรื่องที่เจ้านายวรกิจมันสั่งพร้อมๆกันเมื่อสองสามวันก่อนไงเล่า ขณะที่แชนพูดตามมันจ้องจับที่เขาอย่างไม่กระพริบจนกระทั่งเขาต้องเป็นฝ่ายหลบไปเสียก่อนอ่านท่าทีของแชนไม่ออกแม้แต่น้อยสงบกิริยาภายนอกเป็นปกติแต่ใจเต้นแรงในขณะที่ตอบเรื่อยๆอย่างไม่สนใจนัก อ๋อเรื่องในมนต์สุริยะใช่ไหมเออมึงควานไปได้แค่ไหนแล้วเรื่องไอ้หมอเนี่ยกูก็อยากจะฟังมึงเฉลยเหมือนกันแหละ เหลวเว้ยเขายักไหล่ กรุงเทพมันแค่ปะติ๋วแค่นี้ก็จริงแต่คนอย่างกันหนอนกูไม่รู้จะไปควานไอ้หมอนี่ได้ที่ไหน จริงหรือเปล่าไอ้จากมึงเป็นคนโง่เหรอหรือว่าแกล้งทำเป็นโง่มึงหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าถ้ามึงโง่จริงก็โง่ขนาดหมาไม่แดกแต่พูดก็พูดเถอะว่าไอ้ตัวกูก็โง่พอๆก็มึงเหมือนกันสู้ไอ้เจสไม่ได้ทำไมไอ้เจสจับรอยได้อย่างนั้นเหรอไม่รู้สิกูรู้แต่เพียงว่าเมื่อตอนทุ่มเศษมานี่แหละไอ้เจสคลานกลับมาซุกหัวอยู่ที่อู่ไพศาลยนต์หลังของมันนั่นแหละยังก็หมาโดนน้ำร้อนลวกจากเอ้ยถ้ามึงไปเห็นมันมึงก็จะรู้ได้เองว่าพิษสงของไอ้คนชื่อมนสุริยะน่ะมันมากมายอย่างคาดไม่ถึงมาก่อนทีเดียวทำไมวะไอ้เจสพบมนอย่างนั้นเหรอแล้วมีอะไรเกิดขึ้น เขาแกล้งถามซ้ำทั้งทั้งที่รู้ดีแต่สิ่งที่เกินความคาดหมายของเขาไปอย่างหนึ่งก็คือเจสไม่ได้ดับดิ้นไปจากการปะทะกับเขาเมื่อตอนเย็นและสามารถหลุดรอดพ้นจากการจับกุมของตำรวจมาได้ อีตอนแรกกูก็ไม่รู้อะไรชัดนักหรอกแชนกล่าวเสียงต่ำๆเหลือบตามองเขานิดนึงใบหน้าขรึมอย่างผิดสังเกต ราวสองทุ่มกว่ากูเกลอยู่แถววงเวียนยี่สิบสองเจอไอ้ช่วงตาแหกมาจากไหนก็ไม่รู้หัวมันบอกว่าไอ้เจ๊ถูกมือดีที่ไหนไม่รู้ซัดเข้าให้เวลาเนี้ยซุกหัวเลียแผลอยู่ที่เอกมัยความจริงก็ไม่เชื่อเรื่องใช่ลาวอะไรของกูหรอกมาเอะใจว่าไอ้เจ๊มันก็ได้รับคำสั่งให้ตามล่าตัวมนพร้อมๆกับมึงและก็กูนึกว่าคงจะเป็นไอ้หมอนนี่และก็นึกไม่ถึงมาก่อนว่ามือฉันไอ้เจสดันไปพลาดท่าพลาดทางเข้ายังไงก็เลยไปดูใจไอ้เจสมันโหยไอ้จักเอ้ยสมิงก็รองใส่หัวดิกควักบุหรี่ออกมาจุดศพแล้วกล่าวต่อไปว่า กูนึกว่าไอ้เจสจะไปบ้านแล้วซะอีกเจอเข้าสองเม็ดเม็ดแรกหลังมือหวิดแหลกเม็ดหลังซัดเข้าที่สะบักแต่มันกระดูกแข็งชิบผงเลยเป็นมึงกูว่าสีแหงแก่ เสือกรุงหัวเราะในลำคอพยักหน้าเนิบเนิบเออแล้วมึงรู้หรือยังว่าไอ้เจสไปซัดกับใครมาตอนแรกไอ้เจสอุบเงียบแต่กูหลอกตลบหน้าตลบหลังถามสักพักเดียวมันก็ยอมคายให้มันก็จริงอย่างที่กูสงสัยนั่นแหละว่าแต่นึกไม่ถึงเลยว่าไอ้มนเนี่ยมันจะมีพิษสองขนาดนั้นกูเองก็ชักจะแยงแยงแล้วสิ แล้วยังไงอีกเอ๊ะนี่มึงเอาหัวไปซุกง่ามที่ไหนมาวะไอ้จากมึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเชียวเหรอเออสิวะไอ้เจ๊ไม่ใช่พ่อกูนี่แล้วงานนี่ต่างคนต่างก็ทำในวรกิจมันก็สั่งแล้วไม่ใช่เหรอว่าใครมีความสามารถจิกหัวเจ้ามนมาให้มันได้ก็เอาแสนบาทไปกูจะไปรู้ทิศทางของเจ๊ได้ยังไง เขาแกล้งถามพร้อมกับอย่างท่าทีของแชนไปในตัว มึงคงจะจำไอ้ตึกหลังที่เราไปขนหุ่นอัปรีคราวนั้นได้ใช่ไหมแล้วทำไมก็ไอ้ตึกหลังนั้นแหละเป็นที่ที่ไอ้เจสเกิดปะทะกับไอ้มนเข้าให้ไอ้เจสถูกยิงหวิดตายโหงลูกน้องของมันสองสามตัวพลอยตีตั๋วไปนรกด้วยเจ้ามนก็ไม่ยอดยาจิตของมันหลบไปได้แล้วก็ไล่ๆกันนั่นแหละโปลิสดันแทรกเข้ามาเป็นมือที่สามไหนมึงว่าไงนะไม่ยอดยาจิตอะไรของมึง เขาแกล้งขมวดคิ้วท่าทีเหมือนสนใจอย่างที่สุดซ่อนความรู้สึกไว้ในใบหน้าเฉยเมยอย่างมิดชิด กูพอจับเขาได้ว่าตอนแรกมันให้ลูกน้องของมันตะครุบตัวผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนจะชื่อกนกกนกอะไรนั่นแหละไอ้เจษไปเสิร์ฟรู้มาได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ยอดพิศวาสของเจ้ามนมันก็เลยไปตะครุบตัวมาลีดหาทิศทางของมนแต่แล้วยังไงก็ไม่รู้เจ้ามนเสือบเสาะตามมาอีท่าไหนไม่รู้ไปช่วยรอดมาได้หญิงเจ้าเจษคว่ำไปและโปลิสก็เข้ามาแทรกตอนหลัง ไอ้เจษหลุดพ้นมือตำรวจมาได้ยังไงเล่าตัวมันเองก็ไม่รู้หรอกแชนบ่นอุบอิบในลำคอแววฉงนฉายกราดในดวงตาของมัน มันบอกว่าเพิ่งมารู้เรื่องในตอนหลังได้ความว่าลูกน้องของมันหิ้วหลบออกมาได้เป็นคนเดียวที่ไม่ได้เจ็บและก็พ้นมือโปลิสมาได้และก็พาดิ่งตรงมาที่เอกมัยนี่แหละเออก็หมายความว่ารังของพระเจ้าเตี่ยของมึงนี่ก็พลอยชิบหายไปด้วยรังหนึ่งแล้วสิกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ เขาเงียบไปครู่ใหญ่อย่างใช้ความคิดพยายามค้นหาสิ่งที่แฝงในใบหน้าร้อยเล่ห์ของแชนแต่ก็ค้นไม่พบและก็เอ่ยด้วยเสียงต่ำๆนี่แชนกูยังกังขาไม่หายเลยว่ะมึงเสือกมาสอดรู้รังของกูได้ยังไงนี่เป็นหนที่สองแล้วนะเอาเฮ้อะมันไม่สำคัญอะไรนักหรอกมึงอย่าข้องจิตไปเลยวะก็ทำนองเดียวกับกูรู้รังของมึงที่ซอยแสนสุขคลองเตยก็แล้วกัน มันยักคิ้วรีตามองดูเขาอย่างยียวนพอเขาขยับตัวก็ชูตีนหราเตรียมปัดป้องเสือกรุงสะบดพำอยู่ในลำคอควักบุหรี่ออกมาจุดสูบบ้างไอ้จักกูรู้ดีว่ามึงกับกูน่ะไม่มีวิถีทางที่จะเข่นฆ่ากันหรอก ในที่สุดสมิงกระรองเจ้าเล่ห์ก็ชะโงกหน้าเข้ามาใกล้กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาเพราะฉะนั้นกูก็จะบอกให้เพื่อเอากุศลผลบุญไปในชาติหน้าถ้ามึงรักที่จะมีเงาหัวอยู่ต่อไปแล้วก็อย่าพยายามมาป้วนเปี้ยนแถวหลังหนูแห่งนี้ของมึงอีกต่อไปก็แล้วกันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเชื่อพ่อเหอะ มึงหมายความว่ายังไง ขณะที่เขาถามก็เย็นวาบไปทั้งตัวเหมือนถูกไฟฟ้าโดดคำพูดอมพนำของแชนก่อความวิตกให้เขาอย่างเร้นลึกความรอบรู้ของแชนมีมากเกินไปแล้วมากจนเขานึกไม่ถึงและขณะเดียวกันก็ยิ่งดูท่าทีของมันไม่ออกขึ้นทุกทีไม่รู้ว่ามันจะมาไม้ไหนกันแน่ ความคาดไม่ถึงทำให้เขานิ่งงันไปชั่วขณะและก่อนที่จะเอ่ยอะไรต่อไปอีกแชนก็ลุกพรวดพราดขึ้นยืนแล้วบิดตัวเหมือนแมวบิดขี้เกียจ กูมาเนี่ยก็เพื่อบอกข่าวให้มึงรับทราบไว้เท่านั้นแหละไปละโว้ย ก่อนที่เขาจะยับยั้งไว้ได้ทันแชนก็ผลุบหายไปทางประตูด้านหลังติดกับห้องน้ำอย่างรวดเร็วปล่อยให้เสือกรุงยืนงงอยู่กลางห้องเหมือนไก่ตาแตก